ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ตั้งตา รอวันนั้น วันวิวาห์
อย่าเพิ่งไป
ได้เบิ้งนะคะแต่ว่าของจริงที่เป่าได้เสียงไพเราะเพอพิงก็คืออันน้อยๆนะคะทำมาจากไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ไม้เฮียนะคะขออภัยถ้าเกิด หรือว่าเขาเรียกว่าไม้กู่ไม้กู่แคน
ใช่ค่ะ
นะคะ ในตัวปี่ผู้ไทยเนี่ยจะมีอยู่5โน้ต ไม้เฮ อ๋อขออภัยค่ะเพราะว่าอ่านในหลักสูตรท้องถิ่นแล้วมันสะกดอย่างนั้นเดี๋ยวต้องสะกดผิดไม้เฮ
สระเอหรือสระเอีย มันเป็นสระเอีย
หรือไม้กู่แคนใช่ไหมคะไม้กู่แคนหรือเปล่าในหลักสูตรที่บรรจุเอาไว้นะคะ
ไม้เฮ ไม้เฮ
ไม้เฮนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปี่ที่เฮาเป่านี่ ไปซื้อมาจากอำเภอนาว่า นะคะ นครพนม เนาะ บ้านท่าเรือนะคะปี่ที่ทุกคนเห็นนี่ซื้อมาตามอำเภอนาว่า
ท่าเรือท่าเรือ
ตอนนี้ คุณครูสลิด จะฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องทางบ้านวังไห้เนาะค่ะ มันได้ต้นไม้เฮอันนี้อยู่แถวผู้บ้านวังเมื่อเลอสุรยาวาวเอาขยาวาวก็ได้ค่ะ
ย่าแล้วค่ะย่าแล้ว
นะคะ นักร้องของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ให้นักร้องเอาอีกไหมคะ
โอ้ นอไอเอ้ย โอ้เด บ่าวผู้งามเอ้ย โอ้เดไอเอ้ย โอ้เดบ่าวผู้ไทยเอ้ย น้องนี่แล้ว โอ้เดบ่าวผู้งามเอ้ย น้องนี่แล้วน้องนี่ของคอยอายคือนกเจ้าคอยหาป่าเดลาย น้องนี่ของคอยอายคือนกทาคอยหาโคก โคกกะโคกมีกวงทางกะทางมีเยินคอยหาอายก็มีเห็นลา เย็นทางเมื่อ น้องนี่เด โอ้ น้ออายเอ้ย โอ้เดบ่าวผู้ไทยเอ้ย น้องนี่แล้วน้องก็คิดหอดอายจนหลงลาลืมคิดไอเอ้ย ได้ยินเสียงกะว่าขันหลดอังสวงทั้งแคน น้องนี่แล้วน้องออกไปตักน้ำหัวหน้า ฝากป่าไผ่ โอเดได้ยินเสียงนกเขามันก็ขันจับสู้น้ำตาน้องพัดเป็นปุ่มหลดยาวลงนั่นแล้ว โอ้ น้อไอเอ้ย โอเดบ่าวผู้ไทยเอ้ย น้องนี่แล้ว คือจังแนวนำเซอรอบกระเดอบ้านเขียวไอเอ้ย เพื่อมีเดียวตาต้องละบ้านได้ หุ่มพอไอเอ้ย บ้านมีได้ผู้เก็บบ้านมีได้ผู้ห้อยราคาการมันล้นเลิงนั่นแล้ว โอ้ น้อ ไอเอ้ย โอเดบ่าวผู้งามเอ้ย น้องนี่แล้วพัดจะเป็นสาวขึ้น มีสายละมาพายไอเอ้ย พัดจะเป็นพุ่มไม้หากเธอเกลแม่นมีนั่นแล้ว โอ้ น้อไอเอ้ย โอเดบ่าวผู้ไทยเอ้ย น้องนี่แล้วเจอประสงค์ต่ออ้ายคันกลางดงน้องก็ว่าแม่นทงนั่นแล้ว เจอประสงค์เอ็ดหน้าห่วงอายจึงค้อนกาแข่งฝนนั่นแล้วไม่ร้อนสอนร้อนอยู่กลางเดินไอเอ้ย คันเป็นงาก็มีเหลือคันเป็นเคอก็มีเกลประสงค์ตั้ง ต่อแต่สายนั่นแล้ว โอ้ น้ออายเอ้ย โอ้เดบ่าวผู้ไทยเอ้ย อันนี้แล้วคันเป็นสมควรแล้วสาวหมอลำสิได้อวยละเด้อ ขออวยพรให้พี่น้องลุงป้า จงเจริญนั่นแล้ว ขอลาลงก่อนเดิม ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะขอบคุณ โอ้ นอ โอเด บ่าวผู้ไทยเอ้ย เมื่อเยอะเพื่อละเมื่อจะนำน้องน้องสูงคำดำนาห่างเอ้ย อันเป็นดำขันบก ขันดำบกผัดไดหม้อ ดำก็ได้กะตาดำสีเฮอนั่นหาเฮอผัดเลอเล่า ทางได้ขายนั่นแล้ว โอ เดไอเอ้ย โอเด บ่าวผู้ไทยเอ้ย เพื่อว่าเมืองหนองสูงห้างอยากจูงแขนเขามาเบิงไอเอ้ย ท่านต้นตาลยืนสวยรวยต้นกล้วยยืนใส่ลายมันละห้างเจ้าบัลเลอนั่นแล้ว โอ เด โอเดบ่าวผู้ไทยเอ้ย มาเยอะเพื่อละเมื่อจะน้ำน้องน้องสูงคำฟ้าย้อนย้อนไอเอ้ย สาวผู้ทำฟ้อนสิรวย ใส่ลายอันงามแท้มันแน่นอน ละนาง โอ เด บ่าวผู้ไทยเอ้ย พอมาถึงนั่นตอนนี้ ลำลอตูบสิได้อวยละเด้อ ขอเอ่ยพ่อในพี่น้อง ลุงป้าให้มันยืน ลุงป้าให้อยู่ดีละนะ นั่นแล้ว ค่ะก็ขอเอาแค่นี้ค่ะ พ่อหาพ่อหอมหอมฟ้าหอมคอนะคะเนาะลำผู้ไทยเข้าค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะเป็นดนตรีปี่ผู้ไทยเฮาค่ะ
คนเต้นเก่งอยู่ข้างหน้าอุ้ย
นะคะ นะคะสำหรับ
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกล่องแดงๆนั่นคืออะไรคะ
คุณครูวิภารัตน์ถือกล่องแดงๆมาแล้ววางไว้ด้านหน้าไม่ประชาสัมพันธ์ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะในมือท่านในกระเป๋าของท่านนะคะมันกระดุกกระดิกยิ้มแหนกจะออกมาแล้วนะคะก็ขอเชิญนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีถ้าเกิดว่าประทับใจมากก็ใส่แบงค์ร้อยนะคะถ้าประทับใจน้อยก็ใส่แบงค์พัน
กล่องของขวัญหรือเปล่า ถ้าไม่ประทับใจเลย
ฮะ
2,000 หย่อนลงไปเลยค่ะ
ได้ รับได้ทุกอย่างแล้วแต่จิตศรัทธาที่ท่านจะสนับสนุนการศึกษาลูกหลานของเรา
หรือเสีย งปรบมือก็ดีใจแล้วนะคะสำหรับน้องๆนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
จัดอยู่นะระวัง
อ๋อยังค่ะ ระวังหนูดิ้นเสียงลำโพงนะลูกรู้จักไหมดิ้นน่ะ <laughs> อย่าใกล้ลำโพงมากนะคะ อย่ายู่สีแดงนี่ละครูกิ๊กอะ ตกไปยู่ยากอะมีคือโม่กันน่ะ
ซอยเขาจัดแถวก้อน <laughs> นะคะ เริ่มลงตัวแล้วนะคะ การแสดงชุดนี้นะคะก็เป็นการแสดงจากโรงเรียน
ครูกิ๊ก
ค่ะ
ตัวอย่างที่ดีค่ะตัวอย่างที่ดีค่ะท่าน
มาก่อนแล้วขอเสียงเด็กๆขอบคุณค่ะอันลุงเหนือก่อนเลยแล้วขอบคุณ
ตัวอย่าง ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างมากนะคะ
ใหญ่ มากขอบคุณมากนะคะอ่ะพร้อมแล้วนะคะการ
สองมือล้วงกระเป๋าครูกิ๊กสองเท้าก้าวเข้ามาหยอดหยอดเลยค่ะหยอดเลย
สองเท้าก้าวเข้ามา เอ๊ะทำไมการแสดงชุดนี้ทำไมเราโฆษณาให้เยอะแท้ว่าเราได้กับเขาจักบาทไหมเนี่ย ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
<laughs> อ่ะโอเคหากพร้อมแล้วนะคะขอทุกท่าน ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงที่มีชื่อชุดการแสดงว่าการเต้นบาสโลปประกอบเพลงอ้อมกอดเขมราชจากโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ้อมกอดเขมราชขอเสียงประมือ ยังไม่ครบทุกกล้องเลย โอ้ยเหมยเลยอะค่ะพอแล้
เอาละอินภาพค่ะ
ว
นะคะอ่ะ
หิวข้าวกับหิว
ไม่เต็มไม่กลับ
ระหว่าง
นะเดี๋ยวนี้ กล่องนะคะ กล่องไม่เต็มไม่กลับ
เมื่ออื่นสาวหุ่นละสั
มืออื่นเสาหุ่นละหมดนะ
นะคะ การแสดงชุดต่อไปนะคะ นักแสดงมายืนรอแล้วเป็นการแสดงจาก
ตำบล ภูวงใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ๋อหนองสูงใต้อ๋อพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อหนองสูงใต้ขออภัยค่ะมีการสลับกันเล็กน้อยนะคะ
หนองสูงใต้นะคะ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมพร้อม
ทดสอบลดลง1 2ทดสอบลดลด ทดสอบ ทดสอบลดลดล1 2ทดสอบ
ค่ะสำหรับเพลงแรกของพวกเรานะคะ มีชื่อเพลงว่าแปะหัวใจค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้